ไอ้จานนี้มาบวชทางวัดโพตานี่ล่ะ ถามแม่มะลีก็ว่ามาทางนี้ละว่าสันว่า จันทจรนางเจริญนา สีก็ปีคิดอ่อน สามีทางแต่เขาสิเนาทางอยู่วางได้ แม้นสียังหรือบ่น้อมกว่านางแต่ขาดก่อน ว่านางเอ๋ยหรือเจ้าเอาไม้สอนนอนกิ้งก้อมผู้ใด เดี๋ยวนี้จิตใจคอย แค่พังดังบ่ อยู่ คันบ่เห็นหน้าสู่ จันทจรน้องกะส่วนตาย ชายอยู่ในโลกนี่บ่คิดว่าสิเอาไป ขอพักบัวคนเดียว แม่นบ่เอาไป เลย จงคิดเห็นใจคอย ทำแรงมานอนคอยคิดอยากพอแต่ผัวเก่า เงาในสวงห่วงแต่อายจะตายทิมอยู่บ่อน อยู่บ่อน พ่อแม่ เอ่ย ตั้งแต่ก่อนฉันนั้นสื่อพันแท่ง กรรมของนางมาถึงกับเราตายหนีบานจานคู่มันเป็นผัวนางแต่ชาติก่อน ร้อนมาเกิดชานีจันทนจรนองห่วงมาลืมได้ยินข่าวว่าไอ้จานมันเล่ามาบวชอยู่วัดโพตา ถามผู้ใดมาก็เลยมาพอแม่มาลีนั่นน่ะ
สัพพีติโยวินัสสันตุมาเต ทีวะอภยิจันลา
เอาคือเสียงเป็นคุณคือไอ้จานมันแท้เนาะ
สีลิสนิจัง
บ่เป็นแมนนะบ่บานนี่
สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง
ไอ้จาน ป่วยหนามานี่จะไปเฮ็ดหยังจะไปกินดอกบัวหยังอยู่หั่น
ถ้ากินมักบัวอยู่ ไม่หยัง
มันพิษโรคไตมานี่
ไปจังไดมาจังไดบ้านแม่ลูกเต้าผู้ใด
มานี่มันพิษโรคไตจะไปกินให้หยังดอกบัว
ปันโองแท้ ตีลวดกวดเพียงเดี๋ยวจะไหนนี่อายุ70 ปีแล้วนี่อายุ
พี่จานจำเมียเก่าอะไรที่มานี้
เยกแล้ว สิมาอุปโลกนี่มันในวัดในว่ามาเจ็บแข้งเจ็บขาจับแข้งจับขาจังไดอันนี้ใส่สุดขาวสีบวชแล้วได้มืออื่นนี่
ป่อพี่จัน
เป็นเด็กเล็กเด็กน้อยแก่แดงแท้มาแต่ใส่ลูกเต้าเราผู้ใด
พี่จาน ฟังเด้อจันทจรสิเว้าสู่ไอ้จานฟัง ตั้งแต่ก่อนนี่ฉันหนังสือพันแพง กรรมของนางมาถึงกับเราตายที่บ้านจานคู่มันเป็นผัวนางแต่ชาติก่อน
เอาละเอาละอายกูอายคน
ร้อนมาเกิดชาตินี้นั่งจำได้แม่นบ่ลืมพี่จาน
ฮะ
บ่ต้องบวชบ่ต้องบวชซื้อแปลวกันโลดไป
ซึกเปียวกันจะได้นี่ ถามหน้าถามหลังคนซะไหมซื้อพันแพงติเกกี่
ตั้งแต่ก่อนซื้อพันแพง จำเมียเก่าบ่ได้บ่พี่จาน
บานิตายกลับเกิด กลับสัตว์มาเกิดเป็นจันได้จอ
จับสัตว์ครับชาติมาเกิดใหม่เจ้าอย่าหลงเจ้าอย่าหลงเจ้าเฒ่าแล้ว
อุปโลกล้านหนึ่งสองคนก็หายากคนตายแล้วกลับมาเกิดใหม่
เอาก็มีพันแพงผู้เดียวนี่ล่ะจำชาติได้
เอาเสียงอีก
ก็คือปูตาเฮานั่นล่ะมีผู้เดียวในโลกนั่นล่ะ
อย่ามาจับ อันนี้70 ปีแล้วอันนี้จักปีนี่ เจ้าจักปี
อาจารย์สะพอหนังเหี่ยวหมด70
มันก็เหี่ยวละคนเฒ่าแล้วเนาะ
แต่ว่าส่วนจันทจร17ได้17 ปีได้นี่
17 ปี
แม่น
เมียของจานมันคนนี้ตั้งแต่คนสิตายหุ่นดีหุ่นบางห่างหน่อยอันนี้ โอ่งแดงกับ เป็นน้องอยู่ที่นี่
เอ้าพี่จานชาติก่อนมันจอยแม่นบ่ ชาติก่อนมันจอยชาตินี้ก็อยากเป็นคนอ้วนจนตัวอัน
เอาละบ่ต้องว่าไปหลายขันสิเถียงปั๊มปั๊มบ่คำบ่ตกฝากนี่บักแต่ต้นนั้นหน้าผู้ใดน่ะ
ต้นบักแต่ต้นนั้นพี่จานจำว่าได้ติ หน้าไม่ใช่มันลีนั่นเด้
สร้างว่าแต่คือจำได้เบิด แล้วก็บักม่วงอยู่โพ้นนั่นผู้ใดตกปีนั่น
อาจารย์มันละนั่นตกส่งขี้ผาขี้อยู่นั่น ยังจำว่าได้อยู่เนาะ
หาเว้า จำมองได้ได้อีก
จำได้ฮอนมองหันไหมพี่จาน
มองได้
มองตุ้มขี้แมงวันอยู่มองไหน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
แม่นบ่สั่น
ละลาบละลวก เอาจังสี่เพื่อความยืนยันย้อนลัดตัดตอน คันว่าเป็นพันแพ่งกับสารมาเกิดเป็นจันทจร เว้ามาเบิงตายไปไปพอยังตกนรกบ่หรือขึ้นสวรรค์เว้ามาเบิงแล้วบุญกุศลที่เฮ็ดไปให้ได้รับบ่เว้ามาเบิงดู
เอาฟังเด้อพี่จาน ฟังเด้อก่อนสิ มาเกิดชาติใหม่ จันทจรได้พบกับยังแด
ว่ามาเบิงเป็นตะเสือกับจังสิเสือ
พอมองไปเห็นหน้า หัวของหา แต่ชาติก่อน มาเป็นตาอ่อนซ้อนเปล่าพี่ชายแก่แล้ว หนังเนื้อกะเหี่ยว
กะยิกอีเล่นเนี่ยมายิกอีหลีจังได๋เด้อนี่มันเจ็บเด้อนี่
ย่านอีดีพี่จัน
เหี่ยวมันแห้งหยิบง่าย
นางผ่านไปผ่านลงไป ใช่เอ่ยใช่จำนองได้ป
มันก็อ้วนก็จำบ่ได้แล้วมันจะพอจอย
หรือพี่บอคิดพอว่านางน้องแม่นผู้ใด แต่นางตายจากอายความสบายหน่อยนึงบ่มีแล้ว โยมพระบานเอาโศกของ ขอน้องแม แก่ลง
ว่าเป็นตาลีตน
นรกปงเป็นไฟกุมสุมไก่จนใส่เปื่อย เพิงลงหม้อน้ำอ่อนกายแอนแม่แก่ลง
มันปานนั่นสิตกนรก
เป็นพ่อบุญของอายทำบุญได้เผยแผ่ อุทิศสายานามถึงเขาหอดดีนะ จังได้มุมที่อายมาเกิดเป็นมนุษย์ แสนดีจันทจรคิดหวงอานิ่งน้ำอาย
ว่าเป็นตาลีตนเถอะ
จังได้กายพวกเขาขานพวกเขาตานเอ้ยหลอดปากโป้ พี่เอ้ย
สั่งว่าเนาะ
ย้อนว่าคิดหอดอายขั้นผัวเขาเก่าอีนะ พี่จานเอ้ย
ที่เจ้าเว้ามาเนี่ยก็เป็นตาลีโตนอยู่ ว่าไปเสียถือเบิดตายไปที่แรกไปตกนรกบกใหม่ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลและได้ขึ้นสวรรค์กลับชาติมาเกิดใหม่เป็นจันทจร นี่ละการทำบุญพี่น้องเอ้ย อุทิศไปที่คนล่วงลับไปแล้วก็ได้รับส่วนบุญส่วนกุศล เฮ็ดหลายก็ได้หลายกลับชาติมาเกิดคือจันทจรนี่แหละ
นี่ละพี่จานด้วยอานิสงส์ด้วยการกินการทานของพี่จานส่งถึงพันแพงได้มาเกิดชาติใหม่ได้สำนึกผิดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วแม่นอายสิเท่าเท่าสะพานแม่นบ่งามจะแต้มสิหอมแก้มตั้งแต่เห็นพี่จาน
เอาพี่เสียละ ละพ่อแต่เหลียวเห็นน้ำฟังคำเว้าคำจา สั่งมากคือน้องเมียเก่า โอ้ที่เคยกะเว้าเขาเกผ่านมา น้อยนาดลานินวาจันทจรสอนเสียงนางจาว่ามาส่งคอย ซอยไว้หน้าเดี๋ยวเบิ่งหูเบิ่งตาเดี๋ยวเบิ่งแขนเบิ่งขาเดี๋ยวเบิ่งท้องอุ้งปุ้ง กะพันแทงน้องเมียเก่า
กับของเมียเก่าเนาะ
ฟังเสียงนอกกะว่า นางน้องจังแม่นงาม นี่น้อง เอาล่ะ ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างที่เว้ามาที่เสีย